สวัสดีครับจากช่อง free เกษตรครับเกษตรแบบบ้านๆ วันนี้เราก็พามา ชมการ กิ่งตอนมะนาวมะนาวกิ่งตอนนะครับ ที่เราตอนไว้หลายอาทิตย์ละ ทีนี้เราก็จะมาลง ถุงดำนะครับถุงดำพักไว้เพราะว่าเรา ไม่รู้จะไปปลูกตัวไหนเราก็ พักถุงดำไว้ก่อนนะครับ ลากจน ได้ที่เขียวจนหมดแล้วครับจนต้นจะตายอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้เอาลง ถุง ดำสักทีนะครับ ทีนี้เราก็จะพามาดู ตัดกิ่งสักหน่อย ลงไม่ต้องเอาลงลึกนะครับ ลงพอ ดินกบ ก็พอนะครับเพราะมันเป็นรากฝอย รากฝอยมันจะหากินอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยว ลงลึกมันจะหายใจไม่ได้ นี่เราก็ใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ ของเหลือใช้ที่บ้าน แล้วก็ใช้สายอะไรก็ได้นะครับมารัดเพื่อไม่ให้ลมพัดมันจะ ปลิวมันจะ ต้นมันจะ รากมันจะ โดน ปลิวมันขยับแล้วมันก็จะ มีโอกาสตายเยอะครับตายสูง เราต้องหาอะไรมายึด กับท่อไว้นะครับ ถุงขนาดใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าเรา ไม่รู้จะลงตัวไหนทิ้งไว้เป็นปีก็ยังได้ครับเพราะว่าถุงมันถุงดำใหญ่มาก กิ่งตอนมะนาวตัวนี้มันจะเป็นพันธุ์ทูลเกล้านะครับไร้เม็ดนะครับไร้เมล็ดทูลเกล้า สวนแป้นพิจิตรอยู่ที่สวนที่บ้านมะตาลนะครับมีเยอะอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาทำ พันธุ์ทูลเกล้าทูลไร้เมล็ดเพิ่มนะครับ เพื่อเป็นโรงปลูกใน โคกหนองนาของเราต่อไป เพื่อนๆใครที่อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆอำเภอนาว่าก็ อยากเอาพันธุ์นี้ไปปลูกก็ แวะมาเอาได้นะครับ ดินก็ดินปลูกทั่วไปนะครับดินธรรมดาดินปลูกทั่วไป ดินอะไรที่ปลูกได้ เสร็จแล้วก็ใช้สายรัดนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นขยับ เสร็จแล้วครับสามต้น เดี๋ยวเราจะทำอีก ตอนนี้เรา กิ่งตอนเราอยู่มีอยู่ประมาณ สิบสองต้นนะครับนี่ครับ เราเตรียมถุงเรียบร้อย ท่อด้วย ใส่ท่อมันง่ายนะครับรดน้ำก็ง่าย สามถุง มีแต่ขนาดใหญ่นะครับถุงขนาดใหญ่ สำหรับใครที่อยู่แถวนาว่าอยากลองเอาพันธุ์ไร้เมล็ดไปปลูกนะครับพันธุ์ทูลเกล้าก็แวะ มาเอาได้นะครับ ที่โคกหนองนาบ้านตาลบ้านตาลน้อยนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ ใครสนใจ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ